ปลาหมอสีคางดำนะคะถือว่าเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่น ครอบครัวเดียวกับปลาหมอสีแล้วก็ปลาหมอเทศ จัดเป็นปลาที่กินอาหารเก่ง โดยสามารถกินได้ทั้งแพลงก์ตอน พืช แล้วก็ลูกกุ้ง ลูกปลาที่มีขนาดเล็กๆนะคะ รวมทั้งมีความสามารถแพร่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว อัตราการรอดตายสูงค่ะ ดังนั้นเมื่อมีการระบาด จึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อสัตว์น้ำพื้นถิ่น รวมถึงบ่อเลี้ยงของเกษตรกร และยังบอกกันอีกนะคะว่าเป็นปลาที่ห้ามเลี้ยงในไทย ส่วนการเข้ามาของปลาหมอสีคางดำได้มีรายงานจากกรมประมงว่าเกิดขึ้นเมื่อปี 2549 จากที่กรมประมงอนุญาตให้บริษัทเอกชนรายหนึ่งนำเข้าปลาหมอสีคางดำเพื่อนำมาปรับปรุงสายพันธุ์แบบมีเงื่อนไข และเมื่อปี 2553 บริษัทเอกชนจึงได้นำเข้ามา 2,000 ตัว แต่เลี้ยงไว้ไม่นานค่ะ ก็รายงานว่าปลาเริ่มตาย แล้วก็ได้มีการทำลายซากหมดแล้ว หลังจากนั้นในปี 2555 ก็พบว่ามีการระบาดของปลาหมอสีคางดำในจังหวัดสมุทรสงคราม ส่วนในสมุทรสาครนั้นตอนนี้ค่ะพบปลาหมอสีคางดำแพร่ขยายพันธุ์ไปเกือบทุกสายคลองแล้ว โดยทางสำนักงานประมงจังหวัดสมุทรสาคร ก็ได้มีการลงพื้นที่สำรวจมาเรื่อยๆ จนในปี 2564 เริ่มพบแพร่กระจายกว้างขวางแล้วก็พบมากที่สุดในคลองสุนัขหอนนะคะ แถบที่เป็นรอยต่อกับจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็เริ่มลุกล้ำเข้าไปในคลองดำเนิน รวมทั้งในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำของชาวบ้าน ก็พบว่ามีปลาหมอสีคางดำเข้าไปสร้างปัญหาด้วยค่ะ
ครับ ก็เนื่องจากปลาหมอสีคางดำเนี่ยเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นหรือว่าเอเลี่ยนสปีชีส์ครับเข้ามาโดยมีการนำเข้ามาในช่วงแรก จุดศูนย์กลางอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ แล้วก็มีการหลุดรอดมาสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับทำให้มีการ แพร่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ แล้วก็พันธุ์สัตว์น้ำชนิดอื่นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ขยายพันธุ์เร็วนะครับ ก็ทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยของพันธุ์สัตว์น้ำพื้นถิ่นเนี่ย ได้รับผลกระทบ มี2ส่วนหลักๆ ก็คือในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกร แล้วก็ ในแหล่งน้ำสาธารณะที่อยู่ ตามคลองต่างๆ ในพื้นที่สมุทรสาครครับ
เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำบอกนะคะว่าการพบปลาหมอสีคางดำในบ่อเลี้ยง ถือว่าเป็นภัยอย่างมาก เพราะจะทำให้สัตว์น้ำที่เลี้ยงไว้ไม่ได้ผลดี เพราะว่าปลาหมอสีคางดำจะกินสัตว์ชนิดอื่นหมด แถมยังกินอาหารปลาด้วย วิธีเดียวก็คือต้องกำจัดทิ้งค่ะ หรือต้องคอยตักปลาหมอสีคางดำขึ้นมาทำเป็นอาหารอีกที แต่ว่าการจับนั้นก็ต้องขยันทำอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าปลาหมอสีคางดำแพร่ขยายพันธุ์เร็วมากในปี 2564 ได้เคยมีการปล่อยพันธุ์ปลากระพงขาวจำนวน 102,000 ตัว ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อกำจัดปลาหมอสีคางดำ แต่พบว่าไม่ได้ผลค่ะ เนื่องจากลูกปลากระพงขาวตัวเล็ก จึงกลายเป็นอาหารของปลาหมอสีคางดำแทน ตอนนี้จึงต้องมาร่วมกันหาวิธีเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด ทั้งในส่วนของแหล่งน้ำธรรมชาติ และก็แหล่งน้ำสาธารณะ ซึ่งการกำจัดปลาหมอสีคางดำในแหล่งน้ำสาธารณะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เพราะอาณาจักรกว้างขวาง ภาครัฐจึงต้องมีการระดมความคิดร่วมกันกับเกษตรกรที่มีความรู้ เพื่อหาทางกำจัดหรือว่ายับยั้งการขยายพันธุ์ให้ได้
จริงๆก็มีแนวทางที่กำหนดนะอย่างเช่นในบ่อเกษตรกรที่พ่อเลี้ยงเนี่ย เขาให้เขาเนี่ยก่อนที่จะนำน้ำเข้านะต้องมีกรอง กรองก็คือใช้ตาข่าย ขนาดเล็กนะกรองน้ำเข้าไปในบ่อเพื่อไม่ให้ไข่หรือว่าตัวอ่อนของปลาหมอสีคางดำเนี่ยหลุดลอดเข้าไปในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำครับแหล่งน้ำตามธรรมชาติก็ดูแลเพียงแต่ว่า จะต้องกำจัดต้องใช้วิธีการกำจัดอาจจะใช้ ปลาที่เป็นนักล่าก็คือพวกปลากินเนื้อต่างๆเช่นปลากระพงขาวปลาช่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลานักล่า ก็ปล่อยตรงนี้เสริมเข้าไปในพื้นที่เพื่อจะให้ช่วยกำจัดปลาหมอสีคางดำนะปลาหมอสีคางดำนี่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วมากแพร่ขยายพันธุ์รวดเร็วมาก จำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยและต้องทำไปพร้อมๆกันตอนนี้ทั่วหมดเลยครับทั่วหมดเลยตอนแรกมันยังแค่แถวคลอง แถวบางโทรัตแถวคลองสุนัขหอนนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ตอนนี้เริ่มขยายเต็มแล้วแถวเนี้ยตรงนี้ก็มีนะครับที่ไปดูครับก็จะค่อนข้างยากในการที่จะ ป้องกันตรงนี้แต่ว่าเราก็ มีการทำแผนแล้วก็ เพื่อกำหนดรายละเอียดแต่ละกิจกรรมนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดครับ
สำหรับจังหวัดที่พบปลาหมอสีคางดำตอนนี้นะคะ มีจังหวัดจันทบุรี ระยอง สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ซึ่งนับว่าเป็นปลาที่มีความทนทาน อาศัยอยู่ได้ทั้งน้ำจืด น้ำกร่อย ป่าชายเลน แล้วก็ชายฝั่งค่ะ